อันนี้เป็นการรวมทั้งตระกูล งานยักษ์งานใหญ่ใหญ่กว่างานโฆษณาก็งานนี้นะคะ
My name is Grandma Nai from Lat Phrao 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 Phrao.
แกนมา แกนมาม่า
แกนมาม่า เราตกใจไม่เคยเจอเสียงดังแบบนี้
Daily
Dean's
Plus. Yeah.
งานยักษ์งานใหญ่ใหญ่กว่างานโฆษณาก็งานนี้นะคะยี่สิบเอ็ดชีวิตเอ๊ะมากกว่าปะ
มากกว่าฮะมากกว่ายี่สิบเอ็ด
มากกว่ายี่สิบเอ็ดชีวิต
ชีวิต หลานม่าค่ะ
เออ <laughs> มากันหมดทุกอย่าง
หลานม่าของแท้
เย้
ก็
รูปออกมาสวยมากเลย
เออแล้วมันสีมันก็แบบนัวนัว
สีทุกคนอันนั้นมาก นัวนัว
คนไม่แล้วคนเด็กก็คือดูดีๆคือเด็กร้องไห้อยู่ก็แบบ
เออ <laughs> เดี๋ยวค่อยไป edit เอานะคะ บ้านดีนนี่แหละค่ะ
ร้องไห้ขี้ผง
ร้องไห้ทุกคนเลยอ่ะ
เมื่อเช้ากล้องอ่ะมาเก็บไม่ทันนะคะ อันนี้เป็นการรวมทั้งตระกูล ก็คือบินจากอเมริกาบินจากนู่นนี่นั่นมันรวมตัวกันอยู่ที่เดียวกันหมดในวันเดียวกันงานใหญ่กว่างานจ้างว่างั้นเถอะ <laughs> แล้วเมื่อเช้าคนที่ต้องรีบไปเนี่ยก็คือใครคะคุณแมทธิวดีนแล้วมาถึงกี่โมงคะมาถึง late ค่ะ ไม่ตรงเวลาค่ะแล้วก็คุณดอมด้วยและผู้จัดการคุณดักกี้ก็ บุ้ม ดักกี้โทรไป Hello, is this the problem child? Problem child needs to leave first and you're not here. Everybody else is here.
เออ
ขอหน้าโทรหาพี่แมทกับดอมหน่อยเมื่อเช้าเนี่ยว่าเป็นไง <laughs> ซูมใกล้ๆค่ะซูมใกล้ๆ
พอดอมบอกว่าไม่มีใครบอกเรื่องแมทเลย
อะไรคะ
She was very angry.
Nobody told me where the studio was.
What do you mean it was in the group?
ไม่ใช่ See, I said since yesterday. Dom said I didn't know. Dom said it's my fault that I didn't send it to him this morning. It's my fault.
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นความผิดของเมียเขาบอก คืนนี้มันโดนแน่ มันจะไม่ได้เข้าบ้าน มันจะโดนล็อกอยู่นอนนอกบ้านเลยล่ะ
อยากได้แบบนี้ งั้นบอกให้แม่ไปเปลี่ยนผมก่อน
ใครวะ
ให้แม่ทำผมนี้ก่อน
อ่ะ reference นะคะ
ใครวะ
นี่ใครวะ
ถามพอถามว่าใครวะ
ใครอ่ะ ใครวะ แต่ละคนนี่ใครวะ
เอ้ย เอ้ย ป้าเป็นอย่างนี้ป้า เอาขาขึ้นมาค่ะ ขาไขว้ขา มือไว้งี้ มือไว้
แม่อยู่ไหน
แม่ต้องทำหน้ายังไง
แม่อยู่นี่ แม่อยู่นี่
เออ เดี๋ยวนะ
นี่เหรอ
ใช่ไหม
ถูก แล้วมือแม่อยู่ตรงไหน ถูกต้องค่ะ
ยิ้มเห็นฟันป่ะ ยิ้มเห็นฟันป่ะ
เห็นเห็นปลาแต่น้อยมาก
ตอนนี้ลักกี้น่าจะห้าขวบ
อันนี้ปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะคะ และ สองพันยี่สิบสี่
กองเชียร์สุดฤทธิ์
โอเค เออ เออเหมือนแล้ว
ยิ้มยังเหมือนเลย
เออ เออค่ะคุยกันหน่อย คุยกันหน่อยว้า เออ น่ารักเอาหน้ากันนะต่อเอออย่างนี้แหละเออ น้ำหน่อย เออ ได้ไหมคะ ชอบท่ายากอ่ะ
มิสแกรนมา ลองประกวดมิสแกรนมา
ยังไงก็มา
มิสแกรนมา
มา มงลงนะมงลงนะมง
เฮ้ยเบาๆน้องนะลูก
โตไวเหรอ มองมองมองอะไรก็มาเออ baby baby เบาๆลูกเบาๆ
เก่งมากเช็ดมือก่อน
จะเอาจะคว้าจะคว้า มองมองทุกคนนะ
รู้แล้วเนี่ย
นะเออ
คอแข็งแล้วเหรอสองเดือน
แข่งเฉยเลยงงเนี่ย
ไม่ถึงว่าตอนแรกยังไม่ได้ขนาดนี้ป่ะ
ใช่
อู้ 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 นู่นู่ พิ้วพิ้วไหวไหว เออเห็นลมมันพิ้วไหวไง ใช่ไหม
มิสแกรนมา เปลี่ยนชุดสองถ่ายโปรไฟล์แล้วมิสแกรนมา
รักเด็กๆนะคะ รักทุกคนค่ะ My name is Grandma Night from ลาดพร้าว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 
แกนมาแกนมาม่า
มิสแกรนมามา เราตกใจไม่เคยเจอเสียงดังแบบนี้
ตกใจตกใจ ตกใจยายอูเลย อูค่ะค่ะค่ะ
โอเค ดีนะ อันนี้ดีนะ
สาม ดี original นี่เหมือนเหมือนจะพรีเวดดิ้งเลยอีกรอบนึง เอ้ย แล้ว
เอาเด็กมาแล้ว
เราเซ็กซี่ไปไหมเนี่ย
เดมี่อยากถ่ายด้วย ดักต้องยาวๆแล้วทุกคนเข้ามาหมดแล้ว
ยาวๆตลกไหมอะอย่างเงี้ย ตลกไหมอะดอม
นี้มองอันนี้เหรอแย่ เข้าไปข้างใน
เดมี่มองกล้องเลย ลำบากแล้วลำบากแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้ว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 พอแล้ว
ตลกอ่ะ ดีออนเนี่ย
เดมี่ดูแลน้องให้ยายหน่อยลูกเร็ว
อะเดมี่ say bye bye.
บายเดมี่
ปิดนะครับพี่เบียร์เดี๋ยวก็ส่ง
ผ่านพ้นไปแล้วนะเดี๋ยวจะมาดูว่า Final Product เป็นไงบ้าง คงจะต้องมีการตัดแปะหัวกันนะคะ เป็นการศัลยกรรมทางคอมพิวเตอร์ ตัดหัวแปะร่างเลย
เรียบร้อยครับ